เอาเลยครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้มาอยู่กับผม Ju Reef นะฮะ และตอนนี้ฝนแม่งตกหนักมาก หนักจริงๆนะครับ ก็คือตอนนี้เรามาอยู่กันในเกม SAIKO NO SUTUKO เป็น part ที่ 2 นะครับผม จาก part แรกนะฮะ เราเล่นแบบ คือไม่รู้อะไรเลยไงแบบ แล้วเจอหัวศีรษะของคนนะฮะ กระเด็นลงมาใส่ ถ้าใครได้ดู part แรกนะฮะ มันน่าตกใจมากเลย ตอนนี้ฝนก็ตกหนักมากเลยฮะ ช่วงพายุนะครับ อันนี้ผมก็ว่างแล้วก็เลยมาอัด part ที่ 2 นะครับผม ก็คือผมจะมาเล่าว่าผมมีโปรเจกต์เรื่องเกมผมจะเล่นแบบว่านำเสนอเกี่ยวกับเกมพวก Horror ในมือถือนะฮะ Android แล้วก็พอดีว่าผมมือถือผมมันเหมือนเขาเรียกยังไงอะมันไม่ดีไง มือถือมันไม่ได้ดีไง ก็เลยผมก็ต้องโหลดNox นะฮะโปรแกรม Nox เพื่อที่จะเล่นเกมในมือถือกับคอมพิวเตอร์ได้นะฮะ แล้วพอดีมันอัปเดตนะฮะ ผมลองมาหลายวันแล้ว พออัปเดตมาปุ๊บอะโปรแกรม Nox อะแม่งมันเขียนว่าตอนแรกนะมันเขียนว่ามันนำเสนอเรานะว่าเล่นเกมได้แบบสเปคสูงๆเล่นได้ยันแบบว่าCall of Duty Mobile อะไรพวกเนี้ยพอผมเล่นเกมแบบว่าเกมผีแค่แบบกราฟิกไม่เยอะเลยนะแบบไอ้เหี้ยมึงเล่นไม่ได้อ่ะมัน error ตลอดอ่ะผมเอ้ยมึงมันไม่ได้เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ผมหรอกอะคอมพิวเตอร์ผมมันก็ไม่ใช่ว่าจะไม่แรงนะเว้ยมันก็เล่นเนี่ยเล่นเกมได้หลายเกมแล้วเนี่ยผมเล่นมานะฮะแต่คือกราฟิกของเกมมือถืออ่ะมาเล่นกับคอมพิวเตอร์มันต้องลื่นกว่านี้มัน error ตลอดอ่ะผมว่ามันต้องเป็นที่แอปแล้วล่ะตอนนี้เรามาเข้าเกมนี้ก่อนดีกว่าปะโอเคนะฮะจาก part ที่แล้วเราเล่นระดับ hard นะฮะระดับยากสุดเราก็ต้อง hard ไปเลยฮะ part 2นี้ผมจะต้องพูดเสียงดังหน่อยนะเพราะฝนมันตกอ่ะก็เหมือนเดิมนะครับผมก็ตอนนี้เราก็จะต้องแบบว่าหาตัวเลขเพื่อที่จะมาเปิดประตูอะไรพวกนี้นะฮะก็ระวังผู้หญิงที่บ้าคลั่งนะฮะจะวิ่งไล่เราและอย่าวิ่งมากเริ่มสตาร์ทเหมือนเดิมทุกอย่าง3ตอนนี้เรารู้แล้วนะฮะเราแอบยังคือเราโอเคว้าวกูระแวงหัวเนี่ยขนลุกอะพอเล่นเกมนี้ทีไรกูขนลุกทุกทีเลยไม่ได้อยู่ครับซอดะ ซอดะ ไม่ได้อยู่ที่นี่นะฮะ ไปแล้วไปแล้ว What ไหน มึงเห็นกูเหรอกูขนลุกเลยอะ มึงเห็นกูได้ยังไง มัวแล้วมึงอีห่า มันวิ่งเร็วหรือเปล่าวะ เฮ้ยไหน ไหน เฮ้ยระแวงเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีห่าเอ้ย กูอยู่นี่มึงเห็นกูยัง ไอ้ได้ มึงจะหมอบพ่อมึงเหรอหมอบตัวไหนวิ่งนี่วิ่งก่อน โอ้ my god เหมือนเราจะต้องไปเปิดไฟก่อนนะครับ กูจะต้องหาห้อง อุ้ย วาย มึงเต้นไม่ต้องรู้หรอกว่ากูจะไปไหนอะ รู้สึกว่าเหมือนมันจะหมอบได้ด้วย อ๋อกด control เหมือนมันจะก้มได้อะ รู้แล้วอะไรล่ะ มึงรู้ได้ไงว่ากูจะอยู่นี่ ไม่อยู่จ้า ไม่อยู่ ซอดะ ว่าถ้าแอบอยู่ตรงนี้มันก็ไม่ได้อะไรหรอก ผมต้อง ไปหาห้องเมนใหญ่นะครับเมนไฟ เพื่อที่จะเปิดไฟ เนี่ยนะฮะ เหี้ย แล้วห้องไฟแม่งอยู่ไหนวะ ไม่รู้เหมือนกันแหละล็อก ไอ้เหี้ยไปไม่ถูกแล้ว ก็แค่อย่ากลัว เมื่อกี้ที่ตาย ไอ้เหี้ยเดินมาเจอมันพอดีไง เย็ดคก เย็ดคก เย็ดคกเหี้ย โอ้ย กูจะไปไหนมันก็เรื่องของกูปะวะ มา นี่ไงนี่ไหน อะ นี่ไหน อะไรอะไรครับเนี่ย คุณไปทางไหนดีวะ นี่ไงนี่ไหน เสียงแม่งเหมือนอยู่แถวเนี้ย อ้ายนาย โอ้โห my goodness มาสิ อีเหี้ย ผีเหี้ย เหี้ยแล้วสัตว์วิ่งผ่านหน้ากูไปเฉยเลย มึงวิ่งไปอย่างนี้ได้ยังไง เหี้ยมันวิ่งผ่านเลยอ่ะ เช็ดเป็ดมาโอ้ยวิ่งหนีผีครับจังหวะนี้ จุกปิดประตูใส่หน้าบลาเอาบลาไอ้ห่า อุปจุกในนี้ดีกว่าครับ จังหวะนี้ ว้ายมันเห็นกูแล้ว มา อีควาย อีควายวิ่งจังหวะนี้ วิ่งหนี หนีโอ้โหจังหวะนี้ครับ วิ่งโคตรไว วิ่งให้หมด ชิบหายแล้วประตูทางเดียวNo no เฮีย ไอ้ จะบอกทองนี่นั่งสาด <laughs> คำมาแม่มึงอะ ติดครับ โอ้โหจังหวะนี้มั่ว ฟุดฟุด มั่วฟุดฟุดเลยจังหวะนี้ อะไรครับ
What the hell?
อะไรอะมาดิ ยังไงเหรอ โอ้โหเอ้ย แม่เจ้า แม่จ๋าหนูกลัวแล้ว หนูหากุญแจไม่เจอ โอ้ยเจอครับ อ๋อ ไม่รู้จริงกูจะบอกมึงไหมเนี่ยกูจะดีบอกดีไหม เฮ้ยไว้หัวไม่มีหัวนะ กลัวหัวจังเลย เปิดไกลๆดีกว่าจังหวะนี้เมื่อกี้ผมได้กุญแจ อะไรหนอ กุญแจ A3 ครับ ห้อง A3 เหี้ยเสียงมาวะ กูว่าต้องมี part 3แน่ๆ เชื่อผมดิ ซ้ายหรือขวาเราจะวิ่งไปซ้ายหรือขวาไม่ต้องแล้ว เจอเลยโอ้โหปิดประตูด้วยฮะ เยตตามอน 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 เนี่ยมันอยู่เนี่ย อ้าวมันไม่อยู่นี่แล้ว แจเอ๊ะ ผมได้ห้องไอ้นั่นอะ ห้อง store room อยู่ในนี้แหละเจอแล้วเหรอ นั่นไง ผมเห็นมันแล้วอย่าปิดประตูละกันกูหนีมึงไม่ทันอีห่า นี่กูหนีไง หนีปิดประตูใส่อีควาย กูบอกแล้วอย่ามาเล่นกับเทพจุก
What the hell?
เทพจุก เทพจุกนะเว้ยกูอ่ะ เอา what the ปิดประตูใส่กูอีกแล้ว มาให้ใกล้ที่สุดมา มึงนี่เฮี้ยที่สุดมึงนี่เฮี้ยที่สุด ไปไหนแล้ววะ ไอ้เฮี้ยเฮ้ย แล้วกูจะไปยังไงอะ ดูดิมันวางกับดักอะ มึงบ้าหรือปะเนี่ย อีผีมึงละอ้ายมันอยู่หน้าประตู ผมกลัวแล้ว กูกลัวแล้วนะอีห่า เชี่ยตากระตุกเลยว่ะ แอบสิครับจังหวะนี้ รออะไรล่ะเจ้าคะ มันมาไหมวะมองไม่เห็นด้วย ว่าแม่งไม่มา มันรอแล้วเนี่ยมันรอซ้ำเนี่ย โซดา you know เหี้ยแล้ว โซดาพ่อมึงไง โซดาสิงมึงรู้จักว่า เจอแล้ว เจอพ่อมึงก็แล้วกันเหี้ยไอ้ เหี้ยเอ้ยเลือดกูลดแล้ว เปิดประตูรัวๆเจ้าค่ะ หนีให้ไวเลยเจ้าค่ะ โอ้โหวิ่ง ไล่ฟันตูดกูไอ้ กูเปิดแม่งให้หมดแล้วกูไม่รู้เหี้ยอะไรแล้วกับดักใครจะไป โอ้ย โง่จริงมึง ห้อง store room เจอกูอีกแล้วเหรอ เฮี้ยจริงๆเลย อุ้ยเฮี้ยใครจะไปล่ะ มึงจะบ้าเหรอ เฮี้ยเอ้ยมาอีกแล้ว ต่อรูมะเนี่ย ใช่ก็เฮี้ยแล้วครับ โอ้โห มึงดักกูอย่างนี้เลยเหรอ ฮะอีฮา กูไปข้างบน เอาสิมึงวางกับดักใส่กูเมื่อกี้กูหลบได้นะ กูบอกเลย มึงจะจุกเจอกูตรงนี้ก็เอา มึงบ้าหรือเปล่าเนี่ยมึงจะเจอเฮียอะไรกูนักหนา มึงปล่อยกูไปมั่งเหอะ กดอี เฮ้ยมันผลักผมว่าเมื่อกี้ โหมีชั้นล่างอีกนี่ว่ะ เฮ้ยเจอกุญแจอีกอะ เฮ้ยเอ้ย ไม่ไหวแล้วนะ นี่อยู่ชั้นเฮียอะไรวะเนี่ย เปิดได้วะ ไม่มีอะไรเลยในนี้ เฮียอะไรเนี่ย เฮียอะไรครับ โอ้ยไม่ไหวแล้ว ผมต้องหาห้องไอ้ห้องประตูอ่ะ เอาเฮียบัก ไอ้ห้องประตู ห้องอะไรคือห้องประตูไอ้ห้องไฟ มันไม่มานี่เหรอวะ อ๋อนี่กูทิ้งแม่ง อ๋อมันคือการ ชิบหายแล้ว กูต้องไปหากุญแจ เอากุญแจไอ้นี่กูคืนมา กุญแจ เฮ้ย กูอยู่ที่ไหนวะเนี่ย เหี้ยแล้วกูได้ยินเสียง ไอ้ห้องนั้นมันอยู่ไหนวะ นี่ไง คือห้องนี้ เดี๋ยวนะผมเดินมาจากห้องไหนวะ ผมรู้ละ เอ๋ ผมอยู่ห้องนี้มาจากห้องนี้ นี่แหละแถวๆนี้แหละมั้ง แล้วกูเอากุญแจ ไอ้นั่นไปไว้ไหนอะ โหวางกับดัก พอเอากุญแจนั่นหายไปไหนไม่รู้อะ มันต้องเล่นแบบว่าเป็น step step ว่ะ นี่หรือเปล่า เฮ้ยเอ้ยหากูเจออีกแล้ว นี่ไงผมเจอแล้วกุญแจนี้ พ่อมึงตาย ขำวัดดออะไร ผมต้องกลับไปที่เดิม ที่เดิม คือนี่ปุ๊บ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  อุ้ย เอากระตุกเฉย กูจะบอกมึงไหม กูไม่บอกมึงหรอกว่ากูอยู่ไหนอะ แล้วเราก็ต้องเปิดไฟได้แล้ว นี่ไงกูเริ่มเล่นเป็นละ นี่ไงผี Oh my goodness Oh my meter เหี้ยแล้ว เหี้ยแล้วครับท่าน จะเจอกูไหมอะ เจอแล้วสแกตตา โอ้ my god หักคอกูด้วย โอ้ โอเคครับผมก็ part 2ก็จบไว้แค่นี้ก่อนนะฮะ <coughs> ก็ไปได้ไม่ถึงครึ่งทางหรอกนะ เราก็เรียนรู้ได้แล้วล่ะว่าเราต้องไปเปิดห้องเปิดไฟนะฮะ เพื่อจะเปิดไฟเบเกอร์นั่นแหละ แล้วเราก็ต้องเอากุญแจห้อง B1 B2 A1 A2 C1 C2 ไปเปิด แล้วก็หาตัวเลขที่อยู่บนกระดานด้านซ้ายมือนะฮะ ระหว่างทางก็ต้องอย่างนี้แหละฮะ ก็ part นี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวเจอกัน part 3ก็ไปละ บ๊ายบายครับ จุ๊บจุ๊บ